สวัสดีครับ ชาว ITCOOLGANG แล้วก็ Bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนจาก ZTE นะครับ ซึ่งเป็น Exclusive วันนี้เครื่องรุ่นนี้ยังไม่จำหน่ายนะครับ วันที่เราถ่ายทำวันนี้อยู่นะครับ ก็คือ สิบห้า สิงหาคมยังไม่เครื่องเครื่องนี้ยังไม่จำหน่ายนะครับ ก็คือ ZTE AXON เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ ZTE นะครับ ตอนนี้คือเราใส่เคสของ ZTE ที่ให้มาอยู่นั้นนะครับ อ่ะ ไหนเราก็แกะห่อทองออกมาเลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างจะดีไซน์สวยหรูดีใช้ได้นะครับ เพราะว่าในองค์ประกอบของตัวเครื่องเนี่ย ทั้งด้านข้างในพวกนี้การเก็บงานถือว่าดี แล้วก็ให้ ยู เอส บี ซี มาด้วยนะครับ ซึ่งทันสมัยมากเลยทีเดียวนะครับ ลำโพงของมันเป็นลำโพงคู่นะครับ ซึ่งเราจะมาสาธิตเรื่องของลำโพงก่อน แต่ก่อนอื่น โชว์นิดนึงสแกนลายนิ้วมือนะครับ แต่ปึ๊บเครื่องเปิดเลย ถือว่าไวมากนะครับ ในเรื่องของเสียงก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะเปิด เราขอเล่นมาโอเปร่าก่อนเลยนะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าระบบเสียงนั้นได้ Dolby Atmos นะครับ เป็นตัวชูโรงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีมาก Dolby Atmos เราสามารถปรับได้จากไหนนะครับ สมมุติเราเข้าไปในเพลง อ่ะ เวลาเราปรับนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวของ setting เมื่อกี้นี้ครับ อ่ะ setting นะครับ อยู่ตรงไหนเนาะนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ขึ้นมาปุ๊บ Dolby Atmos นะครับ โหลดมาปุ๊บ เนี่ยครับ เราก็สามารถเลือกว่า เออ เราจะ custom เองก็ได้ custom ก็จะมา ก็จะเป็นการเลือกเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราเป็น Music Music ข้อเสียคือเบาไปนิดนึงนะครับ เสียงจะเบา ซึ่ง Movie จะดังกว่านะครับ แต่ว่า Dolby Atmos เนี่ย ออกแบบมาเพื่อกับการดูหนังมากกว่า อ่ะ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ยู ไอ ของมันเป็น เอ็ม ไอ อ่า Flavor สี่ นะครับ ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็มีเครื่องมือต่างๆอยู่ใน toolkit นะครับ แล้วตัวเครื่องก็สามารถที่จะดูแลเรื่อง อ่า เกี่ยวกับตัวของจัดการนะครับ ค่อนข้างจะมีให้ครบทุกอย่างนะครับ ถือว่าเป็นอีกเครื่องหนึ่งที่มีให้หมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือ เอฟ เอ็ม Radio ไม่มีนะครับ วิทยุไม่มีให้ ปฏิทินก็มีของเขาเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของคะแนน Benchmark นะครับ ตัวนี้นี่ทำคะแนนได้สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสอง คะแนน สูงกว่า Samsung Galaxy เอส เจ็ด Edge อีกนะครับ เพราะว่าตัวนั้นประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับ ก็มากกว่าหมื่นหนึ่ง ซึ่งการเล่นเกมนะครับ Fruit Ninja ถือว่าดีมากราบรื่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นโปเกมอนโก เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มา สามพันสองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าค่อนข้างจะอึดเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกสมาร์ทโฟนหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้ได้ในเรื่องของประสิทธิภาพครับ ในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องก็ให้ เอช ดี อาร์ ซึ่งเป็นแบบ auto นะครับ แล้วก็มีเรื่องของแฟลชนะครับ เป็น แอล อี ดี แฟลชคู่นะครับ แล้วก็สามารถตั้ง timer ได้นะครับ แล้วก็ในตัวนี้เนี่ย เราสามารถใส่ลายน้ำได้ ใส่พื้นที่ได้อะไรพื้นที่ได้นะครับ การใช้ปุ่มถ่ายภาพในการใช้ปุ่มเสียงนะครับ ในการถ่ายภาพหรือจะซูมก็ได้เช่นเดียวกัน ถือว่าค่อนข้างครบ แต่สังเกตดีนะครับ มันถ่าย live photo ได้ ก็คือถ่ายปุ๊บแล้วกดค้างก็เหมือนกับ iPhone นะครับ วิดีโอถ่ายได้ด้วยความละเอียดสูงสุดนะครับที่ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค เลยทีเดียวนะครับ เอช สองหกห้า นะครับ แล้วก็มี Manual Mode ซึ่ง Manual Mode นั้นเราสามารถปรับตั้งค่าได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเราจะไม่เอา Manual Mode เราก็ถ่ายโหมดปกติ แล้วก็กดค้างปุ๊บเราก็สามารถที่จะเพิ่ม Exposure ได้ก็เหมือนกับ Huawei พี เก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวนี้เราสามารถถ่ายในรูปแบบต่างๆได้ หก แบบด้วยกัน ถือว่าเยอะมากนะครับ นั่นคือกล้องละ ยี่สิบเอ็ด ล้านพิกเซล แต่กล้องหน้าขนาด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็รองรับ Smart Shutter นะครับ มีปรับ Beauty Mode ได้ด้วยนะครับ ปรับเพิ่มสว่างความแสงความมืดความดำได้ที่ได้หมด เซลฟี่ก็จะเป็นการถ่ายแล้วก็จะมีหน้าของคนนะครับโผล่ขึ้นมาก็จะเหมือนกับ อ่า Huawei นะครับ วิดีโอก็ถ่ายได้เหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้น่าจะทำพาโนรามาได้ด้วยนะครับอ้อลืมไปกล้องหน้าก็สามารถทำ live photo ได้เหมือนกันนะครับ ก็จัดว่าเป็นอีกมือถือหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มค่าเงินนะครับ เพราะว่า ZTE นั้นค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับ AXON ค่อนข้างเยอะนะครับว่าในตลาดตลาดยุโรปค่อนข้างจะสำเร็จดีใช้ได้ครับ แล้วก็นี่คือแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือวันนี้ใช้ไปทั้งวันก็ทนดีนะครับ แล้วก็ฟังเพลงได้ เพราะพริ้งเหมือนเดิมนะครับ ราคาตอนนี้คือในคลิปเนี่ยเรายังไม่สามารถบอกราคาได้นะครับ แต่ถ้าเรารู้เนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกกันตรงข้างล่างนะครับ ตรงข้างล่างที่เป็นเกี่ยวกับว่าที่เขียนว่าติดตามในรีวิวที่ ITCOOLGANG ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวจะมีราคาโผล่ขึ้นมาในนั้น ถ้าเรารู้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ขอบอกว่าช็อกแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้ผมยังบอกไม่ได้จริงๆ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับรีวิว AXON เซเว่น ก็เท่านี้แหละครับ ว่าคุ้มค่าเงินแต่ไม่ต้องจ่ายแพงเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ